สบายดีพี่น้อง ใจบ่กิน
ฮะ
กินข้าวพี่น้อง ขากล้องหนูไปไสแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ก็เห็นอยู่ได้นี่
เด้อ แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
กินข้าวก่อน
หลังจาก
นี่คือเด็กใหม่
กินข้าวพี่น้องเอ้ย น้องอีสบายดีป่ะลูกไหมลูก
ซื้อมันผสมมาเป็น
อาเต้ อ่ะ ถูหญ้าลูก ถูหญ้า
น้ำมันยังก่อน
ถูหญ้าคำ
เออ
โอ้ย
เขาเนี่ยมันกูเทียนของไปเลย
แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ผักเต็มถาด
เห็ดฟอน
อีกินข้าวลูก
อีกินข้าว มึงบ่กินก็เฮ็ดถ่าเด้อ
บ่ได้ใส่ตักกะติ้งนะ คอนเขาใส่สองขา
พระคุณนะ
อีกินข้าว
เอาให้ลูกเรียนมาลูกบ่
เออ ของลูกเรียน อันลูกเรียน
ลูกของหลาน
ข้าวก่อนมาสิฮะ
ของหลานบ่ได้ชมเรื่องมันน่ะ
เออ มันดี ผมไม่รู้
กินข้าวก่อน
ลูกบ่เติงอ่ะ บ่อีบ่เติง
เฮ้ย มันบ่ได้ชมเรื่องของมันคือว่า
ของจีนเนี่ย บ่ได้ใส่น้ำมันล้วน
โอ้โห
เอามันใส่
ไปเล่นน้ำใจหนาเฮือนอยู่บ้าน ไปหาใจเห็นหายไปหนาเฮือนบ้าน
เฮ้ย ใจ
โอ้โห ใจหนังอยู่ผม เฮ้ย
มันเป็นนักจับเปิดจ่าย พอจะมันอันทีนี้แฟน ป้าเธออย่าดึง
มีแต่ใบบ่อันนั้น
มันไปไสอ่ะ หมอคุณ หมอคุณ
มันแก่ มันสิตายแหละ
งานว่าไปฝึกว่าไปดิ ไปดิ เขางามบ่
เอาแม่ เอาเนี่ยนั่งหมอน เอามาหนึ่งขัน เป็นขัน มันตีไปตีมาจังหวะมันสิเป็นเห็ดหมอ เอาแล้วนางบัว เล่นน้ำจังปลาหลีน้ำนอก
อันทำจักปี
มาโดดดังนะคะ
ฮะ
จักปีเขาตัด
10
คิดเบอร์
หากตัด10 ปีบ่
อืม
ให้จะเดือนเลย
หาปีน่ะ3 ปีไก่อ๋อ3 ปีไก่หอกลูกตาโตนเลย
10 ปีนะ
เขาตัดหาปี มันก็ไปเขาเลย3 ปีมันก็
ก็แลนดอก
เนาะผักบกมันหน่อยใหญ่ๆเดี๋ยวนะ
หนึ่งงามเนาะ อยากนอนมาก
แซ่บได้ป่ะ
ใช่
รูปหมวกก็เป็นละเครื่องมัน
ปีที่สามออกนี่เจ้าออกบ่3 ปีแล้วออก
ตาโต
สองสามได้เลยป้า
เกี่ยวได้แรงเลย
สบายดีได้เลย
กินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงนะพี่น้องเอ้ย ผักแหว่นกับผักแหว่นเก่ง
เออ
แกงหน่อไม้เด้อน้ำกันเด้อตอนเที่ยงแซ่บได้ แซ่บแซ่บ
เหรอ
วันเอ้ย วันไปเมื่อนี้นะวันจะไปยัง
พูดอยู่นาเพื่อนผมพ่อ
มีมัดอยู่บ่ มีมัดอยู่บ่วะ เออ
น้องอยู่หน้าไม่ใจผมนอนโหลดกันน่ะ แล้วที่นอนน่ะบ่ต้องห่วง
วันวัน กันอยู่หาไปบ่
ของ
ไปบ่ไปบ่
เนี่ย
ไปบ่
บ่
แซ่บไปทุย
ยัง
รอบมึงดูผักอันนี้
ก็วิ่งนะ
กินแกงหน่อไม้ที่ขอกินมาแซ่บ
ถ้าอีเลิกเนี่ยพวกเขากินตับ ฮัม เดี๋ยวเอาทงหัวคิงให้แม่เนี่ยนะ
กินใบเหลือง
เออเออไปเดี๋ยวเอาทงหัวคิงมาแม่ลูก แม่จะว่าให้
เป็นยังไง
มา ก่อนกองมา ไปไป ทงหัวคิงเราเน่าๆบนทั้งบอลมาห้ำนั่ง
เอออยากคือลงมาลงมา
เราได้อันนั้น
น่าใกล้เลย
ไม่ยังเดือด
อายไปเนี่ย
หัวคิงอ่ะในท้องยางอ่ะเนี่ยเน่าๆนั่นในบอลมุกตัดกระตุกอ่ะ
เรามั่งไป
มันนั่งทางไหนอย่าปาก
บอกว่าเอาบ่ถึง
อืม
ไปตีกัน
เออ เออทงเนาๆหันได้
ว่ายังกิน
ในแป้นน่ะ บนมาห้ามตัดกระตุกน่ะเห็นบ่
ไว้กินมันก็เอามาเนาะ
ยิงแต่
เอามา เอามาเอามาจะกินหัวมัน
กินหอม กินหอมันเท่าไหร่
ต้นใหม่เลยพูด
ว่าเขาได้หอยถักเลย มันกินมันหอยถัก
ก็จะมีอะไรเหรอ
งมหาถักกับหอยถัก
โอ้ยชูเยอะหน่อยแล้วก็แกงเด็กคุณ
เฮ้ยจะกินพอหอมเลย กินหัวมัน มันห่างเลยเฮ้ย
เอาไปตู้เย็นบ่
มันเหี่ยวนะเต้จะได้เอาเขา มันหอม กินกับสุกหรือไม่เล่นโน้ยตัวเสียบแสบนะ
ไม่ใช่ว่าจะมาถูกเห็ดบดนะ
เออโอ้ยไปเลยคน
พวกกับมาเอา
เดี๋ยวแล้วมาให้กิน กูคือห่อมันอยู่
บอกบอก พอเขาลงมา
คนกินข้าวเช้าอย่าย่อน ขาจำเขา
เออเอากินกิน นั่งโคนไม่ขาดกับผักยา ไปอันนั้นไปอันนี้
กูยากแล้วมันยากเลย แล้วกูสั่งมึงแต่เช้าแต่มึงมาเอากบ
เขามาไหมนั่ง หามเขามาไหมลูก
เอามา
เฮ็ดบดแก่บ่
โอเคจะในมาผักเอา
อืม กินโลด
นางฟ้าเลย
เอาเอาจะสอง ไปกินยาเนาะไก่ไปเลย เจ้าตัวอย่างสิน่ากินบ่ได้
เมื่อเขาบ่ซื้อมา
นะ โอ้กินนะครับ
แล้วมันกอตีนเด้อ
มันก็เอาเบิ่ง
เอาลงเป็นก็ตีน
ต้นมาจากไหนมันเอาโลด ถีบนอกมัน จะมาไปจากทีอยากลอง
ตอนใหม่ ขาดไปข้างนอกเลยตอนน้ำใหม่
เอ๊ะเดี๋ยวบอก
แซ่บได้ตอน
โอ้ยจะยุบสุกหน่อไม้เลยนะเว้ย กินสุกหน่อไม้มันจะแซ่บจ้ะจ้ะ
แซ่บ
ถ้ากะแซ่บอยู่บ่ พ่นก็กินอยู่บ่
เคี้ยวก็แซ่บ
แซ่บอยู่บ่มึงอะ
ถึงไม่บง
ไม่ได้
ไม่บงไม่ได้
เอาวันน้อยฮะ
เอาอ้าง แล้วพักกีฬา กินหรอก ว่ามันแซ่บ
โอ้ยบ่ไปบุ้ง ทั่วอะไร
เรื่องมันหน่อยมันเสีย
เพราะอะไร
ไอ้บุ๊ก เหมือนมันเอาสุกเฮ็ดมาเลยค่ะ
เอามา
อืม
มาสุดเฮ็ดมาเด้อ
ตีก็เสียวะ
มากินแกงหน่อไม้เด้อ
ตัวชี
เออ อืมอืม
แกงอะไร
นั่งอยู่บ่
คำข้าว
เอ้ากูเฮ็ดเลยคือบ่ออก
เราบ่มา
เอามือให้กิน
โอ้โหแล้วสุกเย็ดนี่ก็ได้เนาะ
เอามามันน่ะ
เออ
ยัง
หนังไก่ เฮ็ดหวานว่าหมูหวานก็แซ่บนะ โอ้นะ
น้องแนวมันเนี่ยนะ เขาอบมันกะหวานน่ะเขาอบ
ยังดีมาก ทำไม
ไม่ว่าหน้าไข่หน้าโล่งมันบ่มา มันนอน
บ่หยาบบ่เฮ้ยเขาก็เลย
โอ้ยหนาวบ่กินจะบ่ได้
อืม
กินใบนะ
หวานนอนมัน
อยู่ใกล้ที่นี่เนาะ
ไม่ที่มา
สุกแต่เนาะเว้ย
พอคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ตามสบายดีพี่น้อง
เอารถให้
พี่น้อง
เอารถให้เด้อ
พี่น้อง